กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม กามือนี้เฮาสิพามาเปิดราคาควายเนาะครับราคาควายฮ้อยเบียร์เนาะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นได้แม่ม่านแม่ทองมาครับผมเอาฮ้อยเบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้มีแม่ท้องครับ
ได้ อืมเพิ่นว่าเพิ่นได้แม่ทองมาเด้อครับเด้อพี่น้องเบิ่งแม่ทองครับผม
แม่น แม่ท้องครับสาวท้องแรกเลยครับ
เป็นควายสาวทองแรกเนาะครับผมโอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำเด้อพี่น้อง
แม่น ตาแต้มแก้มจ้ำครับนี่ครับ
โอ้นะข้ออ่องเอิกง่ายครับกีบเล็บกีบเท้าดี
ครับเบอร์มาเออมะพร้าวใหญ่ครับ
โอ้กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อขอแข้งขอขากำไรมีเด้อครับ วันหาบเงินหาบทองเห็นบ่ครับพี่น้องว่า
ขวัญก็ดีครับ
วันหาบเงินหาบทองก็มีครับผมวันนี้ก็ตกสวงเด้อพี่น้อง เป็นสาวทองแรกแมันบ่ครับผม
เป็นสาวท้องแรกครับ
นี่ครับผมสาวทองแรกเด้อครับผมเป็นทองในจักเดือนแล้วเนาะครับ
สาวท้องแรกครับ ท้องได้ห้าเดือนกว่าแล้วครับ
เป็นสาวทองแรกห้าเดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยครับตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับเบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง โอ้นมตั้งเต้าแล้วตัวนี้ครับผม
ผมตั้งเต้าแล้วครับนี่จะไปถ่ายนอกครับ
นมตั้งเต้าแล้วบาดนี้มีแต่หยิทากินน้องนะพี่น้องปลูกผักอีเลือดไว้เด้อครับเด้อ ผู้ได้เอาไปนี่ก็คือปลูกผักอีเลือดไว้แล้วครับผมเตรียมเลยครับผม
เพิ่นท้อง
รับประกันท้องแม่นบ่ครับ
แม่นครับท้องกันกับพ่อกลมครับ
ท้องพอกบเนาะครับมีใบมีหยังอยู่แม่นบ่ครับผม
นี้ครับ
โอ้มีใบ
ใบจากกรมปศุสัตว์ครับ
ใบจากกรมปศุสัตว์เนาะครับเนาะเป็นท้องพอกบเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใบสีชมพูเนาะครับ
แม่นครับ นะครับ
โอ้ส่วนสูงเพิ่นได้หลายปานใดครับแม่นี่
ส่วนสูงเพิ่นอยู่ร้อยสามสิบบวกลบครับ
โอ้อยู่ที่ร้อยสามสิบบวกลบเป็นควายท้องแรกเนาะครับควายสาวเนาะสิพัฒนาได้อีกไกลอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นก็เพิ่งท้องแรกเนาะครับ
แม่นครับ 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 สาวทองแรกครับ สาวทองแรก
ต้นโตดีๆเด้อพี่น้อง
โอ้ดีครับ
ต้นโตงามครับผมหนาเขานี่งามเลยครับ
นี่ครับ ตาก็งามด้วยครับ
นี่ครับผม
นี่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ครับ
วงเขาสวยเด้อพี่น้อง ปากง่ายๆครับ
งาม
ช่วงข้อช่วงเอิกดีครับผม โอ้ถือว่าสมบูรณ์เนาะครับเนาะถือว่าสมบูรณ์ครับผม
ครับ สมบูรณ์ครับ
ถือว่าสมบูรณ์เป็นสาวทองแรกถือว่าที่แบบสมบูรณ์ครับผมเขาเปิดราคาไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
คนหางเพิ่นอยากขันจักหน่อยนะครับคนหางเพิ่น
โอ้นี่เพื่อนบ่ครับผม
แม่นครับแต่ว่าหางเพิ่นไม่ได้ขาดด้วยครับ
โอ้ เพิ่นหางบ่ได้ขาดเด้อพี่น้องเพียงแต่ว่า
แม่นครับไว้เพิ่นเลี้ยงนั่นซื่อ
เป็นควายเพิ่นเลี้ยงควายบ้านๆเนาะครับควายพื้นบ้านควายบ้านๆเฮา
ไว้เพิ่นเลี้ยงปล่อย เพิ่นบ่ได้ ดูแลรักษาเพิ่นเลยครับ
ครับปลายหางบ่ได้ขาดเด้อครับขนเพิ่นขนเพิ่นหลุดซื่อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเอาไปบ่ต้องไปตกใจเด้อครับของเนี้ยมันโป่งออกมาไม่ได้ครับ
แม่น นี่ครับ โอ้ยของก็ท้องแรกครับพัฒนาได้อีกไกลครับพี่น้องครับ
<laughs> อ่ะเขาเปิดราคาไปไรปานใดครับ
ราคาหกสิบเจ็ดคะแนนครับ
หกหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับต่อดีคือเก้าครับ
เป็นควายสาวทองแรกเปิดในราคาหกหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับหกหมื่นเจ็ดพันครับ
ต่อได้ครับผมโทรมาสอบถามกับฮ้อยเบียร์เพิ่นได้ที่เบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
แปดหกสี่เก้าครับ
แปดหกสี่เก้านาะครับเนาะมา
แม่นครับ
เด้อพี่น้อง
มาต่อครับพี่น้อง
ผู้ใดมักเด้ออย่าพลาดเด้อพี่น้องเป็นควายสาวทองแรกนี่หายากแท้เด้อครับพี่น้องเอ้ย
ครับ หายากครับซื้อหนึ่งได้สองครับ
ครับซื้อหนึ่งได้สองแต่แม่เปียวแม่เดียวแม่แยกลูกกับตัวละห้าหกเจ็ดหมื่นครับ
แม่นครับ ท้องพอดีทำได้ครับพ่อจากกรมปศุสัตว์ครับ
อันนี้ท่วงพอจากกรมปศุสัตว์
สายพัฒนาครับผม
อ่ะ
เลี้ยงครับพี่น้อง
คลิปนี้เฮากับบ่มีอย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกด
แม่นครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง
ฝากติดตามคือเก้าครับพี่น้อง ฝากติดตามคือเก้าครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ